สวัสดีครับ วันนี้ผมบังบิธจัดให้นะครับ เราอยู่กันที่เดิมนะครับกับ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ ช่วงนี้ก็โรคระบาดก็กำลังรุนแรงอยู่นะครับ ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคระบาดนี้นะครับ ยังไงเราก็สู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถ BMW นะครับที่ท่านเห็นอยู่ข้างผมนะครับ BMW X วัน sDrive สิบแปด ไอ นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ในราคาที่เหลือบอกไปเลยนะครับ บอกราคาให้เลยนะครับ คันนี้เราตั้งอยู่แค่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ได้รถ BMW ไปขับหล่อๆกันแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มมากครับ เดี๋ยวผมจะมาดูภายนอกครับ ดูโฉมแบบโฉบๆของ บี เอ็ม นะครับ ขึ้นชื่อว่า บี เอ็ม ก็หรูอยู่แล้วนะครับ มาด้วยไฟหน้าแบบหล่อๆเฉียวๆกันเลยนะครับ ก็นี่ครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับ BMW X วัน มาในราคาที่แบบหันราคาแบบสุดๆเลยครับ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เราขายแค่นี้นะครับ ราคาใหม่โอ้โหถือว่า ราคาทะลุทะลวงครับ น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ X วัน คันนี้นะครับ ได้สีดำนะครับ ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าๆนะครับ ถือว่ายังใช้ได้นะครับ เรื่อง บี เอ็ม นะครับ หายห่วงนะครับ เรื่องคุณภาพ ไอการขับขี่ช่วงลงช่วงล่างเขามาเต็มอยู่แล้วนะครับ ด้วยการเป็นแบรนด์ยุโรปชั้นนำอยู่แล้วนะครับ BMW ทุกคนในนี้ก็น่าจะทราบกันดีนะครับ ถ้าพูดถึง บี เอ็ม ก็อาจจะคิดว่าราคาต้องกระโดดไปเป็น เป็นหลักล้านนะครับ เอ็กซ์ วัน อะไรแต่ความจริงแล้วครับ ช่วงนี้ราคามันก็ drop ตามสภาพสถานการณ์ด้วยนะครับ เราก็ไม่กล้าตั้งแพงนะครับ เราก็ตั้งราคาที่คนทั่วไปก็สามารถจับต้องได้นะครับ ถือว่าเป็นราคาเดียวกับตัวพวก city car ทั่วไปของท้องตลาดครับ เราตั้งแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ถือว่าถูกมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นมาให้อีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน สองพัน นะครับ สองพัน ซีซี นะครับ มาแบบมาขุมกำลังก็มาเต็มแล้วนะครับ สองพัน ในรูปโฉม body นี้นะครับ เอ็กซ์ วัน เขาเหล็กล้วนๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนี้มาเต็มอยู่แล้วนะครับของ บี เอ็ม ต้องบอกก่อนนะครับผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ระดับส่วนสูงกับที่นั่งไม่ได้มีปัญหานะครับ เพราะว่าเบาะเขาปรับ memory อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ memory สองตัวคู่หน้านะครับ แล้วก็ถือว่านั่ง สบายเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าเดี๋ยวผมปรับไปด้านหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราจะได้อะไรบ้างครับสำหรับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ตัว sDrive สิบแปด ไอ ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ โหมดของ multi สองฝั่งนะครับ ก็คือเป็นฝั่งของวิทยุทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีรับสาย แล้วก็มี เพิ่มเสียงเบาเสียงปรับคลื่นวิทยุได้ตรงที่พวงมาลัยเลยนะครับ แล้วเราจะได้อะไรอีกนะครับ เราก็จะได้ แอร์ดิจิตอลสองฝั่งนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ปรับอุณหภูมิแล้วแต่ท่านจะเลือกเลยนะครับ จะนั่งฝั่งนี้จะปรับหนาวกว่า ฝั่งนี้จะ อุ่นกว่าแล้วแต่ท่านเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนของด้านหน้าคอนโซลที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เราก็เป็นเก๊ะเก๊ะนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ เก๊ะหรูๆนะครับ จะใส่แว่นตานาฬิกาอะไรเก็บไว้ตรงนี้ได้ครับ มันซ่อนรูปไว้ไว้ได้อย่างลงตัวเลยครับ นี่ครับ เป็น พวงมาลัยหุ้มหนังเบาะหนังสีครีมหรูหรานะครับ ได้ตัวนี้เราจะได้แอร์แบ็กทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็คือแอร์แบ็กตรงเสานี้นะครับ แล้วก็ ตรงพวงมาลัยกับตรงคอนโซลด้านข้างนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ตัวนี้ เราจะมา test กระจกกันนะครับ กระจกเวลาเราปรับถอยหลังนะครับ กระจกฝั่งซ้ายนะครับ จะปรับให้ท่านเห็นบริเวณด้านล่างของฝั่งซ้ายนะครับ เขาจะปรับลงเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองนะครับ ผมจะใส่เกียร์ อาร์ นะครับ เกียร์ถอยนะครับ ปึ๊บ มันจะปรับลงมาครับ ให้ท่านเห็นบริเวณที่ด้านข้างที่เป็นมุมอับแสงนะครับ ถ้าเราจะกลับคืนไปที่เกียร์ P นะครับ ปุ๊บ ก็เด้งกลับคืนมานะครับ นี่เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยอีกอย่างของ บี เอ็ม ตัวนี้ที่ให้มานะครับ ด้านหลังนะครับเขาก็ดีไซน์มาด้วยเบาะหนังสีครีมหรูหราเลยนะครับเพดานด้านบนยังใสสะอาดอยู่เลยนะครับใหม่ซิงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งดูนะครับว่ามันแคบหรือเปล่า อืมถือว่าโอเคนะครับด้วยส่วนสูงของผมหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซน ห่างเป็นคืบเลยนะครับ นั่งสบายโอเคนะครับไม่เล็กอย่างที่คิดนะครับตัวนี้เขาก็มีตัว ที่จุดบุหรี่มาให้นะครับส่วนของด้านหลังเดี๋ยวเราจะมาปรับเบาะด้านหลังให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ปรับนี้ปุ๊บนี่ นี่เป็นส่วนของที่วางแก้วนะครับ มาหรูหราเลยนะครับ บี เอ็ม เขามีมาให้นะครับ วางแก้วได้สองข้างนะครับ ว่าโอเคเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับเบาะดูนะครับ เบาะนะครับสามารถปรับลงมาได้นะครับ เราแค่ปรับมาปุ๊บอืมปรับมาแบบเรียบเลยนะครับปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคนะครับ ใส่ของได้แบบเต็มๆเลยนะครับ สำหรับคนที่บรรจุของเยอะถือว่าโอเคเลยนะครับกว้างขวางเลยนะครับเอาละครับมาต่อส่วนที่ด้านหลังนะครับตัวนี้เราก็ได้กระจกไล่ฝ้าทั้งหน้าทั้งหลังแล้วนะครับของ บี เอ็ม ตัวปี สองพันสิบสอง นะครับ เอ็กซ์ วัน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดดูด้านในนะครับ ปึ๊บ เปิดมานะครับ นี่ก็บรรจุของได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคเลยครับแล้วเราต้องการพื้นที่เพิ่มเติมก็ปรับเบาะลงไปเหมือนเมื่อกี้นะครับ ง่ายๆนะครับอันนี้ก็ พับขึ้นพับลงได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ โอเคครับหรูหรา เป็นไงบ้างครับกับการรีวิว เอ็กซ์ วัน ของเราในวันนี้นะครับของบังบิดจัดให้ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาย้ำอีกทีนะครับเป็น เอ็กซ์ วัน ปี สองพันสิบสอง นะครับตัว S-Drive สิบแปด ไอ นะครับราคาตัวนี้เราตั้งอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับถือว่าถูกมากนะครับใครมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับรถสวยอยู่ไม่นานนะครับเต็นท์นี้ก็ถือว่าเทียบราคาแล้ว city car ทั่วไปก็เทียบได้เลยนะครับได้ บี เอ็ม ไปขับแบบหรูๆนะครับยังไงเราฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่เราบอกไว้ตอนต้นนะครับโปรโมชั่นคันนี้เราจะแจกทองหนึ่งสลึงไปเลยนะครับพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าหลังและก็น้ำมันเต็มถังนะครับยังไงเราก็ฝากเต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นด้วยนะครับด้วยช่องทางการติดต่อตามด้านล่างนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่วงบังบิดจัดให้เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาจัดรถอะไรให้เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ